องค์ราชันคือมิ่งขวัญประชาสยาม พิสุทธิ์งามปกพไทย ครองไอสวรรค์ ไพศาลเกียรติธำรงพระทรงทัน สถิตมั่นจักรีวงศ์ดำรงไทย สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เชิญเทวาดลพิพัฒน์ รัชสมัย สฤษพรราชาพระภูวนัย พระหทัยเกษมสันต์นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายกลินสารสิน ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการ ผู้บริหารหอการค้าไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย